โต๊ะสอง ปาบเจอกับเก้า โต๊ะห้า ชะเอมเจอกับเตชิน เฮ้ยไม่ใช่โต๊ะสาม โต๊ะสามเตชินเจอกับชะเอม
แค่กระโดดเฉยๆอะยังกลัวเลยเหรอ
ทำไมหัวเลย
เป็นไงบ้างคะ คิดว่ารอบนี้จะได้ที่เท่าไหร่กัน
ที่ได้ที่50ครับ
50 เลยเหรอ
หนูต้องได้แชมเปี้ยน
ทำตรงนี้
แชมเปี้ยน ทำให้ได้ทำให้ได้
หนูไปนั่งฝั่งโน้น
สู้
Lady first ไป
อยู่ตรงไหน ไม่ใช่
รู้เรื่อง
ปกป้องค่ะไม่ใช่แล้วตาม
คิดว่าจะได้ที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็
อาจจะได้ด้วยบูบี้
บูบี้อยากได้ขนาดนั้นเชียว
เอ็มเจอชินเชฟเจอ
เป็นไงคิดว่าได้ที่เท่าไหร่
โต๊ะนู้นโต๊ะนู้น
อย่างน้อยไม่ที่โหลก็ลองที่โหล
โต๊ะสี่โต๊ะสี่
ลองที่หรอ
ทามแก้มเฮ้ย ทามกับแก้มลูก แก้มอยู่ตรงนี้ทามมาตรงนู้น
อ๋อ อ๋อ
อันนี้แบบ
น้องพีน้องพีเจอกับแฮกเกอร์
อะไรอยู่
อ๋อ
น้องพีมาเจอกับแฮกเกอร์
ฟึบ เน่เน่วันนี้ไม่ลงเหรอคะ
ตรงนี้
ผู้ชายไม่ให้เล่นผู้ชายหนูต้องตอบแบบให้เด็กอีกไหมอ่ะ
ไม่ต้องต่อไปต่อทำไม ไม่ต่อเอมมี่กับพงษ์ เอมมี่หายเอมมี่ไปโต๊ะสามหรือนั่งรอขยับไปขยับไป เดี๋ยวเราไปเอามาจากตรงนู้นเดี๋ยวเราตรงนู้น นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ขยับไปอีกเขามีอีกคู่หนึ่ง ใช้กระดานนี้
อืม